นโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต จะหยุดหรือไปต่อ เมื่อมีนักวิชาการและนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังระดับแถวหน้าของไทย ในจำนวนนี้มีอดีต2ผู้ว่าการ ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกันลงชื่อออกแถลงการณ์โดยขอให้รัฐบาลทบทวนนโยบายการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทด้วยความรอบคอบอีกครั้ง โดยเห็นว่าเป็นนโยบายที่ได้ไม่คุ้มเสีย สวัสดีค่ะ อัปเดตความคืบหน้าของเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2566 ค่ะ นายเศรษฐาทวีสินหรือนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นาย วิรไทสันติประภพอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เสนอให้ทบทวน นโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทของรัฐบาล ว่าเป็นอีกหนึ่งความเห็นที่ต้องรับฟัง และเราพร้อมที่จะรับฟังทุกความคิดเห็น และนำไปปรับปรุง จากประเด็นที่ผู้สื่อข่าวได้สอบถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ทางรัฐบาลจะทบทวนลดทอนการแจกเงินเหลือแค่เฉพาะกลุ่ม ซึ่งท่านนายกได้ยืนยันหนักแน่นว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ได้มีนักวิชาการและนักเศรษฐศาสตร์และคณาจารย์ระดับแนวหน้าของไทยได้ลงชื่อแถลงการร่วมเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท โดยให้เหตุผลว่า 1. เศรษฐกิจกำลังอยู่ในภาวะฟื้นตัว โดยสำนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวประมาณร้อยละ 2.8 ในปี 2566 และขยายตัวร้อยละ 3.5 ในปี 2567 จึงไม่มีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมากเพื่อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยที่ผ่านมามีการบริโภคส่วนบุคคลเป็นตัวจักรสำคัญในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ การบริโภคขยายตัวถึงร้อยละ 7.3 นับว่าสูงสุดในรอบ 20 ปี สูงกว่า 2 เท่าของค่าเฉลี่ย 10 ปี คาดว่าปีนี้ทั้งปีจะขยายตัวร้อยละ 6.1 และ 4.6 ในปีหน้า จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นการบริโภค ส่วนบุคคล แต่ควรเน้นการใช้จ่ายของภาครัฐ เพื่อสร้างศักยภาพในการลงทุนและการส่งออก นอกจากนี้แล้วการกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศอาจทำให้เกิดเงินเฟ้อสูงขึ้นอีก หลังจากเงินเฟ้อได้ลดลงจากร้อยละ 6.1 มาอยู่ที่ร้อยละ 2.9 ในปีนี้ ท่ามกลางราคาพลังงานที่มีแนวโน้มสูงขึ้นในระยะหลัง การกระตุ้นการบริโภคช่วงนี้อาจทำให้ เงินเฟ้อคาดการณ์สูงขึ้นนำไปสู่สภาวะขึ้นดอกเบี้ยในที่สุด เหตุผลในข้อที่2นะคะที่นักวิชาการและนักเศรษฐศาสตร์ ได้ตระหนักถึงก็คือเรื่องการสร้างหนี้สาธารณะให้คนรุ่นต่อไป โดยให้เหตุผลว่าเงินงบประมาณของรัฐมีจำกัด ย่อมมีค่าเสียโอกาส การใช้เงินจำนวนมากถึง 560,000 ล้านบาท อาจทำให้รัฐเสียโอกาสในการลงทุนในด้านโครงสร้างพื้นฐาน ในด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ในการสร้างหรือการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ เขามองว่าแทนที่จะมีการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่จะสร้างการเจริญเติบโตในระยะยาว แทนที่จะใช้เงินกระตุ้นการบริโภคระยะสั้นๆ ซึ่งไม่สมเหตุสมผลต่อการสร้างภาระหนี้สาธารณะให้เป็นภาระแก่คนรุ่นต่อไป ค่าเสียโอกาสสำคัญก็คือการใช้เงินสร้างงานเพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชน เหตุผลในข้อที่ 3 ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจให้รายได้ประชาชาติหรือ GDP ขยายตัว โดยรัฐแจกเงิน 560,000 ล้านบาทเข้าไปในระบบ เป็นการคาดหวังเกินจริง เพราะปัจจุบันข้อมูลเชิงประจักษ์ของงานวิจัยทำให้นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่า ตัวทวีคูณทางการคลังที่เกิดจากการใช้จ่ายของรัฐในลักษณะเงินโอนหรือเงินแจก มีค่าต่ำกว่า 1 และต่ำกว่าตัวทวีคูณของการคลังสำหรับการใช้จ่ายโดยตรงและการลงทุนของภาครัฐ ผู้กำหนดนโยบายหวังว่านโยบายนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจจึงเป็นสิ่งที่เลื่อนลอย ไม่มีใครเสกเงินได้ ไม่มีเงินงอกจากต้นไม้ ไม่มีเงินที่ลอยมาจากฟ้า ไม่ใช่ว่าจะแอบซ่อนมาในรูปแบบใดก็ตาม สุดท้ายประชาชนจะต้องจ่ายคืนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะจ่ายภาษีเพิ่มขึ้น หรือราคาสินค้าแพงขึ้น เพราะเงินเฟ้ออันเนื่องมาจากการเพิ่มปริมาณเงิน เหตุผลในการคัดค้านข้อที่ 4 ก็คือเรื่องการเพิ่มภาระเงินงบประมาณรัฐ โดยให้เหตุผลว่าในวัฏจักรของดอกเบี้ยขาขึ้นเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 เพราะเงินเฟ้อสูงขึ้นมาก การก่อหนี้จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลออกพันธบัตร หรือเงินกู้จากรัฐวิสาหกิจ หรือกู้จากสถาบันการเงิน ภาครัฐ ล้วนแล้วจะทำให้รัฐบาลและคนทั้งประเทศ ต้องเผชิญกับอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น หนี้สาธารณะของรัฐ ปัจจุบัน 10.1 ล้านล้านบาท หรือร้อยละ 61.6 ของ GDP จะต้อง มีภาระจ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้นในยามที่ต้องใช้คืนหรือชำระคืน หรือกู้ใหม่จึงมีผลต่อภาวะ เงินงบประมาณของรัฐในแต่ละปี โดยยังไม่นับเงินดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นจากการแจกเงินดิจิทัลคนละ 10,000 บาทนี้ด้วย นโยบายได้ไม่คุ้มเสียก็คือนโยบายการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทจะดูสวนทางกับสิ่งที่ควรจะเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทย มีอัตราส่วนรายรับจากภาษีเพียงร้อยละ 13.7 ของรายได้ประชาชาติหรือ GDP ถือว่าต่ำกว่าประเทศอื่นๆมาก การทำนโยบายการคลังโดยไม่รอบคอบระมัดระวัง และไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ยังจะส่งผลต่อความ อันดับความน่าเชื่อถือของประเทศ ซึ่งทำให้ต้นทุนการกู้เงินของภาครัฐและเอกชนของไทยสูงขึ้นกว่าที่ควรจะเป็นด้วย เหตุผลในข้อที่ 6 การแจกเงินคนละ 10,000 บาท ให้ทุกคนที่มีอายุเกิน 16 ปี เป็นนโยบายที่สร้างความไม่เป็นธรรมในสังคมอย่างยิ่ง เศรษฐีและมหาเศรษฐีที่มีอายุเกิน 16 ปี ล้วนได้รับความช่วยเหลือทั้งที่ไม่มีความจำเป็น สำหรับเหตุผลในข้อ 7 นั้น เมื่อประเทศเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเช่นประเทศไทย การเตรียมตัวทางด้านการคลังเป็นสิ่งจำเป็น ขณะที่จำนวนคนในวัยทำงานลดลง แต่สัดส่วนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ภาระการใช้จ่ายทางด้านสวัสดิการและสาธารณสุขจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ผู้บริหารประเทศที่มองการไกล จึงควรใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า และรักษาวินัย เสถียรภาพทางด้านการคลังอย่างเคร่งครัด เหตุผลข้อ 8 ระบบบล็อกเชนปกติจะทำการตรวจสอบความถูกต้องของทุกธุรกรรม โดยใช้ผู้คนที่เกี่ยวข้อง ข้อดีคือทำให้ไม่สามารถฉ้อโกงข้อมูลได้ ขณะเดียวกันเป็นจุดตายของระบบด้วย เพราะแต่ละธุรกรรมจะต้องใช้เวลาเฉลี่ยตรวจสอบ 1 ถึง 1.5 ชั่วโมงต่อธุรกรรม ยิ่งใช้เวลามากขึ้น เมื่อจำนวนธุรกรรมและผู้ใช้เพิ่มขึ้น เวลา ที่ใช้ก็จะยิ่งเพิ่มเป็นทวีคูณ จึงแทบจะเป็นไปไม่ได้ ในการเอามาใช้กับระบบซื้อขายตามปกติ ค่ะ ก็ต้องมารอดูว่านโยบายการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทของทางรัฐบาล จะหยุดหรือไปต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะมีนักวิชาการและนักเศรษฐศาสตร์นะคะ เขาได้มาร่วมกันลงชื่อออกแถลงการณ์แล้วจำนวน 99 คนค่ะ ค่ะสำหรับความคืบหน้าของนโยบายการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ ที่ Maitao เอามาอัปเดตสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ หรือกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางช่อง Maitao ด้วยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาท หรือข่าวสารที่เป็นประโยชน์อื่นๆนะคะ ทางช่อง Maitao นะคะ จะรีบนำมาเสนอกับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ